สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม วันนี้ก็เขียนมาเห็นแนวทางรัฐบาลไทย กันต่องวดเนาะพี่น้อง งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกกันกะเข้าตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องจับคู่ว่าเขา ส่วนเลขวิ่งหันกะ บนอย่างเดียวเนาะพี่น้องอันนี้เป็นเลขบนอย่างเดียว บนวิ่งศูนย์กับแปดมาเน้นที่แปดมาเข่ามาเข่าตัวร่อง เข่าศูนย์อยู่เนาะพี่น้องแต่ส่วนจับคู่หันกับตัวเน้นกับว่าเข่า เพราะว่าให้เน้นติดแปด ตัวร่องก็มีแตะศูนย์สองศูนย์สามมันอยู่ล่างพี่พี่น้อง พี่น้องเฮาก็ขีดบ่ตัดบ่ซ้อยดอกเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่า กับบาแค่งวดเดียว เหยียบมันแตกสามตัวเนาะพี่น้องเนี่ย ขั้นเป็นหานี่ก็ขีเข่าโตดเนาะพี่น้องเนาะมันไปเป็นซีซะ เมื่อไฟตัดไฟซ้อยเนาะพี่น้องเลขตัวเก่า สามศูนย์อยู่ล่างพี่ สามศูนย์ พี่สามศูนย์อยู่พี่ ก็มีแต่สองศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ส่วนเลขสองตัว เอามาตามกันต่อผิดถูกกับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เลขก็มีเขาไม่หลุดแต่เลขวิ่งกับเขาศูนย์อยู่ เพราะว่าเป็นบนบนอย่างเดียว บนอย่างเดียวตามกันต่อ วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหก กรกฎาคมสองห้าหกหก บน อันนี้คือบนอย่างเดียว บนอย่างเดียวบนให้วิ่ง บน บนให้วิ่งสาม บนวิ่งสาม สามกับสี่ บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ให้เน้นที่สาม บนอย่างเดียวเน้นที่สาม บทที่แล้วไปเข่าตัวร่อง เข่าศูนย์ ส่วนจับคู่ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า ทลักสี่ เดี๋ยว สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ทิศสี่นี่ตกกันตัวร่องเนาะพี่น้อง ก็มีเลขสามตัวคือเก่า เลขสามตัว ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด สาม สอง แปด สาม ห้าอันนี้คือเลขสามตัว ส่วนเลขวิ่ง เลขวิ่งสามกับสี่เน้นที่สามตัวเน้นก็เน้นติดสามเนาะพี่น้องตัวเน้น เน้นติดสาม ตัวเน้นเน้นติดสามตัวกันตัวร่อง สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง ส่วนสามตัวเน้น ส่วนสามตัวเน้นเนาะพี่น้อง ศูนย์สามหนึ่ง ตัวเน้น เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม กระเบื้องเทียบใส่กัน ส่วนเลขวิ่งงวดที่แล้วก็ตัวเน้นว่าเขาให้เน้นที่แปดนี่เนาะพี่น้อง งวดที่แล้วให้ ศูนย์กับแปดนี่ ให้เน้นที่แปดกับว่าเขาตัวเน้นส่วนสามตัวบนก็ บ่เขาเนาะพี่น้อง จับคู่กับบ่เขาเขาตะเลขวิ่งศูนย์ เอา พี่น้องเข้าแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักกระจัดขัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง วิ่งสามกับสี่เน้นที่สาม ส่วนจับคู่กับสามหนึ่งสามสอง สามห้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองเป็นตัวร่อง ตัวเน้นคือติดสาม ส่วนเลขสามตัวกับศูนย์สามหนึ่ง เจ็ดสามสองแปด สามห้า อ่ะแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางมากระจัดกัดกระพาน วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกขอให้สุขโชคกันมาเรื่องแห่งสู้ผู้สู้คน ก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม